สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันที่ศูนย์รวมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นแรงใจให้กับพวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตหรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อันต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้นะที่นี้เลยง่ายๆเลยครับถ้าเกิดภายในเดือนธันวาคมนี้ใครออกรถภายในเดือนนี้ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขอเพียงแค่มีอาชีพและก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้อย่างคันด้านหลังอันตรงนี้ ISUZU D-MAX 1.9 ตัว S SPACECab เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่นะตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นสร้างตัวหรือว่าวัยรุ่นที่หารถใช้งานสักคันหนึ่งหรือว่าพี่ๆที่ต้องการตัวกระบะแคปที่ไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันด้วยแล้วก็ใช้งานในเชิงพาณิชย์ด้วยสำหรับคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่อันยังไม่ได้ใส่ตู้และเดี๋ยวจบจากคลิปนี้แล้วอันจะเอาตัวรถไปใส่ตู้ นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าไม่เอาตู้ได้ไหมได้เดี๋ยวอันมีส่วนลดให้ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพ ถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอ อันยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจแถมค่าเสียเวลากลับบ้านให้ คราวนี้เรามาดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยล้อแม็กเป็น CE 28นะฮะหน้า9ครึ่งออฟตรงนี้น่าจะประมาณสัก25นะครับรัดด้วยยางปี 2021 มีการจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยจะโหลดเตี้ยโหลดแบบไหนแล้วแต่เลย โหลดกันไปได้เลย โหลดกันสักหน่อยนะครับ นะฮะถ้าเกิดสเต็ปตัวเตี้ยเนี่ยนะอันไปดูมานะครับอันแอบไปจิกวิชาอยู่มาที่หนึ่งนะฮะถ้าเกิดเอาแบบสวยๆเลยนะฮะโหลดหน้า2หลัง5สวยมาก นะครับถ้าเกิดต้องการนะหน้า2หลัง5ทำได้ไหมทำได้สวยมากนะฮะอยู่ที่พี่ๆตัดสินใจกันแล้วนะครับแล้วก็ส่วนสำหรับตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มข้างนะครับเป็นตัว Space Cab แคปสามารถเปิดได้นะครับแล้วก็ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นตัว10ครึ่งรัดด้วยยาง255 50 R18 นะครับเป็นตัวปี 2021 นะครับสำหรับในส่วนของตัวด้านท้ายเนี่ย สำหรับตัวฝาท้ายนะฮะก็จะมีตัวกันชนท้ายไว้ให้ตรงนี้ลูกค้าสามารถไปถอดออกเองได้นะครับหรือว่าจะให้ที่ร้านเราถอดออกให้ก็ได้นะบางคนอยากจะเอาไปถอดคงถอดขายอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เลยหรือว่าถ้าเกิดบางคนใช้แบบนี้แล้วมันสะดวกสบายมากกว่าอันนี้อันก็ตามใจนะครับโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะมือเปิดฝาท้ายเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3จะอยู่ตรงหัวเก๋งนะฮะแม็กไลนงแม็กไลเนอร์อะไรพวกนี้เดี๋ยวก่อนออกจากร้านอันมีการลงน้ำยาดำให้กับคุณลูกค้าหมดทุกคันอยู่แล้วเพื่อความสวยงามเพื่อความประทับใจในเรื่องตัวการบริการนะครับเพราะนั้นคันนี้เนี่ยเป็นอีกคันหนึ่งนะฮะสำหรับตัว Isuzu เนี่ยเราดูกันมาค่อนข้างที่จะ หลายคันอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นตัวตอนเดียวนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวที่เป็นแบบ cab หรือว่าตัวที่เป็นแบบ4ประตู เพราะนั้นตรงนี้เรามีครบให้เลือกสรรหมดแม็กเนี่ยถ้าเกิดถามว่าลายนี้ไม่ชอบสามารถเลือกลายอื่นได้ไหมสามารถเลือกลายอื่นได้ แล้วแต่ความต้องการเลยในเรื่องของตัวการใช้งาน เพราะนั้นตรงนี้อันยินดีให้บริการยินดีให้คำแนะนำและก็ยินดีดูแลพี่ๆทุกท่านนะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวราคากันบ้างแล้วนะฮะสำหรับคันนี้นะครับที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 469,000 บาท Again please 469,000 บาท รถปี 2016 Blue Power โฉมแรก อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดใครดูในนี้คลิปนี้มา อันแถมกระจังหน้าโครเมียมให้กันแล้วกัน แม็กเลือกลายได้ หรือว่าจะเอาหลังเป็นกระทะผ่าก็ได้ นี่แล้วแต่พี่ๆทุกท่านเลยนะครับยังไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยอีกคันหนึ่งถ้าเกิดเครดิตดี ไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นแม้แต่บาทเดียว อันไม่เก็บอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ไม่เสียค่าจัดค่าโอน แต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตตัว Space Cab แบบนี้ยอดจัดยังได้เยอะอยู่นะฮะมีลุ้นว่าไม่ต้องใช้เงินออกรถเช่นเดียวกัน แต่ตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับอาชีพแล้วก็รายได้ของพี่ๆในแต่ละท่านด้วยนะฮะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ร้านเรามีสต็อกไว้ค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะนั้นไม่ต้องจองซ้อนไม่ต้อง pre-order ไม่ต้องรอรถ มาจองคันไหนจัดไฟแนนซ์คันไหนได้คันนั้นแน่นอน ถ้าเกิดไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้าน เรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้ ถ้าเกิดไม่สะดวกมารับรถที่ร้าน เรามีบริการส่งรถยนต์ถึงหน้าบ้านให้ เพราะนั้นตรงนี้ในเรื่องของตัวการบริการทุกอย่างคือครบถ้วน คุณลูกค้าจะใส่ตู้ก็ได้ พี่ๆจะใส่ข้อก็ได้ อันนี้ตามใจเลยเต็มที่เลย ภายในเดือน 12 นี้ครับ ได้มาใช้บริการด้วยกัน อันอยากขายนะ ในส่วนของตัวอื่นๆอะไรพวกนี้เราก็มาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งไงก็ต้องขอฝากตัว ISUZU ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ